ไม่รู้ว่าสมิงบัญชาพี่ชายของเรา จะช่วยเหลือลูกเรา ไว้ดีหรือเปล่า เราก็กังวลใจลูกเราจะเป็นอะไรไป ไม่น่าเลย
เรื่องทั้งหมดที่เจ้าโกรธพี่
ท่านพี่
พี่ไม่โทษเจ้า พี่มันโง่เขลาเอง ที่ใช้ไหว้วานคนพวกนักฆ่าแต่กลับไม่ดูให้ดี ที่มันก่อการทำเช่นนั้น เท่ากับหักหลังเรา เพราะไอ้ผู้นำนักฆ่ากองโจร
หมายความว่าไง
มันคือไอ้หมอยิง
และที่สำคัญ
แต่โมยินอย่างนั้นเหรอ
บุตรีของรามินทรก็อยู่ในกองโจรนั้นด้วยตอนนี้กลับไปอยู่รามินทรแล้ว
อะไรกันนะ
ไอ้รามินทอน มันพา นางโจรเข้ามา คือสายเลือด เรื่องนี้จะไม่ถูกเปิดโปง พี่เห็นสมควรว่า เจ้ามีโอกาส ขอพระราชองค์การ จากองค์พระรองพญา
ท่านพี่
ให้บุตรีของรามินทร แต่งงานกับ สุรินยอลูก
ท่อหลักแหลมนะ
ท่านพี่ แล้วฉันจะไว้ใจได้ยังไง แผนการครั้งแรกพี่กลับทำพลาด ฉันให้พี่จ้างไปฆ่าไอ้อรพยาแต่พี่กลับทำไม่ได้ และณตอนนี้ฉันเพิ่งมารู้ความจริงว่า ไอ้แต่โมยินนั่นน่ะมันยังไม่ตาย และอีกอย่าง แลมินทอน ลูกของมันก็เป็นกองโจรอยู่ด้วย ก็ได้ ฉันจะยอมเชื่อฟังพี่อีกครั้งหนึ่ง ฉันหวังว่าการครั้งนี้จะสำเร็จ ฉันจะขึ้นเฝ้า และทูลราชองค์การ เพื่อที่ ขอ นางโจรคนนั้นเพิ่มเป็นไม่ได้คะ
พระเจ้าป้า บอกฉัน ไม่มณีไม่ยอมนะเพคะ
อะไรกัน
พระเจ้าป้าจะมีกับไม้มณีได้ยังไงล่ะเพคะบอกฉันเนี่ยนะจะไม่ยอมให้เสด็จพี่สุรินยอมีคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามคนที่สี่คนที่ห้า
คือว่าหนู ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆแหมออกมานี่ไม่ล็อกกรประตูเลยเหรอฮะ ออกมานี่แป๊บๆๆตั้งแต่แรกแล้วนะ
ก็ได้พระเจ้าป้ามา
แหม นี่อย่าบอกว่า
พระเจ้าป้าแบบนี้ไม่มณีไม่ยอมนะเพคะบอกฉันเนี่ยรักกับพี่สุรินยอมาตั้งนานแล้วนี่อะไรจะให้นางโจรอ่ะมาเทียบที่บอกฉันยังไงบอกฉันก็ไม่ยอม
เมื่อยมานี่ หุบปาก จะไปยอมได้ยังไงฟังป้าก่อนฟังป้าก่อนสิลูกแหม ป้าเนี่ยก็เข้าใจ ในหัวอกความเป็นหนูเนี่ยรักคอชอบคอกับสุรินยอลูกชายของป้าใช่ไหม แล้วหนูเองก็คอยดูแลป้ามาตลอดไม่มีทางหรอก ที่ป้าน่าจะเห็นคนอื่นนะดีกว่าหนู
จริงนะเพคะ
ก็ยังไงเสีย ยังไงป้าก็จะต้องให้เจ้านั้นเป็นราณีเทียบที่คู่กับสุรินยอ แต่แผนการครั้งนี้ เจ้าจะมาทำพังไม่ได้
พระเจ้าป้า
ถือซะว่าทำเพื่อป้า
พูดตั้งนานความหมายเท่าเดิมยังไงหม่อมฉันก็ไม่ยอมเพคะ
นี่
พระเจ้าป้า
ขอถามอะไรนิดได้ไหม
ทำไม
คิดจะมีผัวเนี่ยเคยถามพี่บ้างหรือยัง
แหม ทีนี้ทำเป็นห่วงปกติห่วงคนนู้นไม่ใช่หนูไม่ใช่เหรอ
กินนมเยอะๆก่อนจะมีผัวนะ
แหมไม่ต้องมาพูดเลย
ไม่ได้ไม่มณี
พระเจ้าป้า
อย่าเอาความเอาแต่ใจตัวเองมาทำแผนของพัง
ได้ แล้วจะมาว่าเมยมณีไม่ดีไม่ได้นะเพคะหม่อมฉันพูด ไม่ต้องว่าเพคะหม่อมฉันไป ไม่ต้อง ง้อไม่ต้องง้อหม่อมฉันไปเอง เดี๋ยว ไม่ต้องหม่อมฉันรู้รอบนี้หม่อมฉันเอาจริง
โอ้โห
แต่ว่า
ไม่ต้องนะเพคะ ไม่ต้องยื้อไม่ต้องยื้อหม่อมฉันไปแล้ว
ไปบ๊ายบาย
เออ
เดี๋ยวกันเอ๊ะไปสักทีนะปะโถ
ไปแล้ว
ขออีกรอบ
ท่านอาวางใจเถิดพระเจ้าค่ะ
ไปโรงเรียนได้แล้วตื่นเช้าพวกนี้
นางเอก ณัฐฐามณี
ฉันตกลงตามแผน
เหมือนมาที่พยศ กำลังเนื้อหอมฟอมสด ทุกแบบบท โลดแล่น
ถ้าเชียร์ให้ฟ้า รุ่งมา คู่กับ ณัฐามณี
เป็นทองแผ่นเดียวกันพี่จะได้มีงานเล่นมั่ง
ขอเสียงแฟนคลับ
ดึงพวกมันมาเป็นพวกเราให้หมด
FC
ปรบมือให้หน่อย
ที่ดัง
ถ้าเห็นด้วย
เป็นที่ เนืองแน่น
สาธุและเอาผมไปอยู่ด้วยนะ
เห็นไหม เราจะได้มีงานทำกัน
ณัฐาวนี ที่วันแน่ ต้องยอมแพ้ ประกายเพชร คืนนี้ นั้นมีทีเด็ด มันต้องสำเร็จตามแผน จะให้น้องอ้อมพร้อมใจ เป็นลูกสะใภ้ มิสแกน ไปเถอะพี่
บทบาทการแสดงจากน้องเนสประกาย
เดี๋ยวเจอกัน
ท่านพ่อหลักแหลมนะ
เพชร
คิดวางแผนไว้แบบนี้นี่เอง
ถ้าเป็นทองแผ่นเดียวกัน รามินทรนั้น ก็ต้องเอาใจเข้าด้วยช่วยกับลูก
ก็ดีท่านพ่อ พวกเราบุกน้ำข้ามแดนมาถึงนี่ สู้อุตสาห์ฝ่าฟันทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อให้สุรินยอมันได้นั่งต่อมือ เราก็ทำอีกนิด มันจะได้ขึ้นนั่งสักที